ก็อาการมัน ปวดหลัง แล้วมันมันมันร้าวลงขา
อ่าฮะ
ร้าวลงขาแล้วคราวนี้ก็มันจะมันจะชาฝ่าเท้าเลย
ครับ
เดินไม่ถึง ห้าเมตรอะ
อืม
เป็นมานานแค่ไหนครับพี่
โอ้โหเป็นปีสองปีแล้วก็ขายของยืนขายของทุกวันอะ
ต้องยืนทั้งวันด้วยใช่ป่ะ
ยืนทั้งวันไม่มีลูกค้าเราก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยร้านอยู่ก็ยืนอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ขายได้ทุกวันอะเป็น
มัน มันก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเป็นด้วยนะ
ใช่แต่เราไม่หยุด
เราไม่หยุด
คือว่าตกเย็นมาโอ้โหปวดมากเลยคราวนี้ก็นอนดิ้นนอนหงายไปเฮ้ยปวด
แล้วพี่นกมากินตัวสารอาหารเฉพาะทางเนี่ยกินแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
มันเบาปวด
เบายังไงมัน
มันไม่ปวดเลยอ่ะ
หรอ
มันไม่ปวดเลยมันรู้สึกว่ามันกินแล้วเออมันดีว่ะ แล้วมันไม่เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวด้วยนะมันก็เออรู้สึกว่ามันดีอ่ะ
กี่วัน
พอดี อาทิตย์นึงอ่ะประมาณอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆแล้วล่ะ
คือเริ่มเบา
เริ่มเบา
เบาลงกี่หรอ
มันไม่ปวดเลยอ่ะ
ไม่รู้สึกปวดเหมือนเดิมเงี้ยหรอ
อ่าน่ะเรากินกลางคืนแล้วเรานอนแล้วตื่นเช้ามาเฮ้ยมันไม่เป็นไรแล้วเว้ยกูก็ยังเดินได้ปกติ
อ๋อ ก็มาทำงานต่อ
มาทำงานต่อ
แล้วแล้วตอนนี้พอตอนนี้ที่กินไปเนี่ยประมาณกี่เดือนกี่เดือนแล้วพี่
แต่ครึ่งเดือนแล้วมั้งเนี่ยมัน
ครึ่งเดือนอ๋อสิบห้าวัน
เออ สิบห้าวันละครึ่งเดือน
อ๋อมันเพิ่งสิบห้าวันอ่ะเนาะ
เออ
เรารู้สึกเราดีขึ้นหรือยัง
เราก็ดีขึ้น
เนี่ยที่เรากินมานะเรามั่นใจไหมว่าเราจะดีขึ้นเรื่อย
แต่ความรู้สึกความมั่นใจของเราเราว่าเราดีนะ
ๆอืม
เราไม่ใช่ว่าเรายออะไรจริงๆนะเราสัมผัสมาแล้วว่าแค่เดือนครึ่งเดือนเนี่ย
อืม แค่ครึ่งเดือนนะ
เออ
เออ
เราเออก็รู้สึกดีว่ะกินแล้วมันก็ไม่ปวดไม่อะไรตอนเช้าเราเดินเข้าห้องน้ำมาอะไรมันก็ไม่เป็นไม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม พอต้องไปกินไว้
ตอนเราตั้งแต่เอาไอ้ตัวนี้มากินเนี่ยยังไม่เคยแตะยาแก้ปวดเลย
เหรอฝากความมั่นใจถึงคนที่เขากำลังเป็นหน่อย เผื่อเขาแบบยังไม่มั่นใจอะว่ากินตัวนี้มันจะดีจริงเหรอหรือว่าพี่นกเป็นหน้าม้าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่อะไม่ได้เป็นหน้าม้าโดนพี่นกกินมากับตัวเพราะพี่นกเป็นคนตรงๆ
อืม
พูดตรงๆไม่โกหกไม่อ้อมค้อมกับใคร
อืม
งานเป็นแม่บ้านมานานยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ใช่ ที่เริ่มเป็นหนักๆจริงๆอ่ะคือปวดหลังแล้วร้าวลงสะโพกลงขา
อืม
ขาชา
อืม
กระดุกกระดิกไม่ได้เลยหนึ่งเดือนเต็มนะที่พี่เป็น คนไข้ติดเตียงอยู่เนี่ย
คือมันปวดเหรอตลอดเวลา
มันปวดตลอดเวลาเลย พี่กินวันแรก คืนนั้นอ่ะจะปวด จะปวดอยู่
อืม
พอรู้รู้สึกว่าเริ่มเริ่มเบาแล้วพี่เดินได้แบบ แบบเดินได้แบบ
แบบไม่ไม่ปวดแบบเหมือนที่ที่คานเหมือนครั้งที่แล้วอะนะ
ไม่ปวดเลยไม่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 ปวดไม่ได้เป็นหน้ามาให้นะคะ
เออเคยรู้จักกันมาก่อนไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนี่คือครั้งแรกของการมาเจอกัน
ไม่เคยครั้งแรกของการมาเจอกัน
อืมอืม
แต่ว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าเออมันดีขึ้นจริง
อืม
แล้วก็ มันทำให้การใช้ชีวิตของเราอะ เหมือนปกติเกือบ
อืมเดินได้จริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหน
นี่ค่ะ
อ่าไหนลองเดินให้ดูเดินลองเดินให้ดูหน่อย
ด้วยอะพี่วัน
เดินเดินได้ค่ะ
โอ้
เดินได้มาก
ยเดินคล่อง
คล่องมากเลยค่ะ แล้วก็วิ่งได้ด้วยนะคะ พี่วันวิ่งออกกำลังกายอยู่
อ๋อตอนนี้วิ่งออกกำลังกายแล้วเหรออ๋อดูโอเวอร์ไปไหมว่าแบบอุ๊ยเป็นติดเตียงมาหนึ่งเดือนแล้วก็กินมันเดินเดินได้เลยเหรออะไรเงี้ย
ใช่ อาจจะเป็นคนตัวเล็กด้วย
อืมอืม
ร่างกายเราฟื้นฟูได้เร็วแต่ว่าพี่วันก็ ยังแบบไม่ยกของหนัก
อ่า
พี่กินชุดแล้วพี่เดินเดินได้เนี่ยพี่กินยังไม่หมดชุดนะ
อืมอืม
พี่เดินได้ พี่เหมือนมีความรู้สึกว่าเราซื้อกินแล้วเราเดินได้อะในราคาเท่านี้มันซื้อความเจ็บปวดเราได้
สำหรับท่านที่ได้ดูคลิปของพี่วันไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผมอยากจะมาสรุปให้ฟังว่าทำไมสารอาหารเฉพาะทางสองตัวนี้ถึงสามารถช่วยให้พี่วันกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างแรกเลยนะครับตัวกระปุกสีม่วงจะเป็นตัวฟื้นฟูและก็เสริมสร้างเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนขึ้นมาใหม่โรคนี้นะครับก็คือมันเกิดจากหมอนรองกระดูกเราเป็นกระดูกอ่อนที่มันเสื่อมสภาพนะครับรอการผ่าตัดเราจะต้องฟื้นฟูตัวเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนให้มันซ่อมแซมตัวเองแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่แทนตัวที่มันเสื่อมสภาพไปมันจะเป็นการแก้ปัญหาแบบถาวรนะครับและมันสามารถลดอาการปวดได้ในตัวเพราะว่าเมื่อกระดูกเราไม่อักเสบแล้วเนี่ยมันก็จะลดอาการปวดได้เองนะครับตัวกระปุกสีเหลืองจะเป็นตัวฟื้นฟูเส้นเอ็นเส้นประสาทลดอาการเส้นประสาทอักเสบคนไข้ส่วนมากนะครับที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงปวดร้าวลงขาชาปลายเท้าอันนี้มันเกิดจากการที่เส้นประสาทเราอะครับโดนกดทับแล้วเส้นประสาทเสียหายมากๆมันก็จะทำให้เราเนี่ยสูญเสียการใช้ชีวิตแบบเดินไม่ได้นะครับควบคุมขาเราไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับสองตัวนี้เป็นสารอาหารเฉพาะทางมีงานวิจัยรองรับมีอย.ถูกต้องนะครับวันนี้ถ้าสำหรับใครที่มีอาการแบบนี้อยู่สามารถทักเข้ามาปรึกษาเรานะครับตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ